พูดอย่างนี้ได้ปะ
เออแล้วก็ถ่าย
แล้วก็ถ่ายต่อต่อ
เออแล้วก็ถ่ายต่อต่อต่อกันไป
พอชาร์จแบตไว้แล้วมันก่อน
อ้าว แบง ใช่ไหมแบง
เออพอดีเลย
พอดีเลย พอดีฝั่งนู้นเลย
ใช่พอดีนี่เลย
ใส่ฟิลเตอร์ไว้หน่อย กันความชื้น ดูดวิว
อันนี้ใช้ เอ ที พี อ่ะอาจารย์ หรือว่ามี
ตั้งที่นี่ดิ
อ่าฮะ
อ่าอันนี้ตั้งไว้ผู้ป่วยน้ำหนักสักเจ็ดสิบห้า Adult Invasive Enter อ่า System ใช้เป็นตอนนั้นเป็นอะไร เอ ที พี เหรอ
เอ ทีพี
อ่า เอที พี ดูนะ เห็นไหม System เอ ที พี เลือกได้นะ อ่าโหมด วี ซี วี หรือ พี ซี วี แล้วแต่แล้วแต่โจทย์ ถ้า วี ซี วี ก็ วี ซี วี ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ Enter อ่าตัวตั้งตอนนี้ Accept จริงๆมาใช้กันบ้างแล้วนี่ใช่ไหม ใช้เป็นหมดแล้วเว้นไม่มีอะไร
หรือกดมั่วไม่เป็นตอนนี้
ใช่มันไม่ได้สอน
แล้วก็ start เว้น
เรายังไม่รู้ว่าเราต้องตั้งค่าด้วยอะไร
กราฟมันสวยซะเหลือเกินกราฟสวย ก็ อีพอ อ๋อโอเค จริงๆ vent ก็ไม่มีอะไรนะครับ คือสำคัญตรงที่ว่าก่อนทดสอบสอบเทียบเนี่ย ต้องทำ self test ให้ผ่าน ถ้าทำ self test ไม่ผ่าน cal ไงก็ไม่ตรง จบ เทคนิคมีแค่นี้ ที่เหลือก็คือตั้งค่าตามคู่มือ มีให้ตั้งค่าอะไรก็ตั้งไปตามนั้น แล้วก็อ่านค่าได้เลย สองก็คือ System เอ ที พี บี ที พี เอส ตั้งให้ตรงนะครับ อันนี้ตั้งไว้ตรงไหน ตั้งที่เดียวกัน สาม gas type gas type นะครับ gas type ก็ตั้งที่นั่น แต่ต้องถามตัวเองว่าที่เนี่ยตั้ง gas type เป็นแบบไหน ดูยังไง gas type เปอร์เซ็นต์ออกซิเจนนะครับ ถ้าใช้ออกซิเจนร้อยก็ต้องตรงนู้นเป็น โอ ทู ถ้าตั้งตรงนี้เป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ก็ต้องตั้งนู้นเป็นแอร์ ตอนนี้ตั้งมาเป็นอะไร
เออ
เป็นแอร์
แอร์
แอร์ปะ
แอร์
อ่า แอร์เนี่ย แอร์กับแอร์ เพราะว่าค่าการขยายตัวของก๊าซแต่ละชนิดมีค่าไม่เท่ากัน ฉะนั้นถ้าคุณตั้งไม่ไม่ตรงกัน สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร tidal volume เพี้ยน ส่วนมากจะเป็นที่ volume นะครับ เป็นที่
อืม
volume เป็นหลักเลย อันอื่นไม่ค่อยมีปัญหา pressure ไม่มีปัญหา pressure ไม่มีผลนะครับ สิ่งที่อาจารย์เน้นย้ำตรงนี้มีผลแค่ volume อย่างเดียว กลุ่ม pressure ไม่ค่อยมีปัญหา pressure ตั้งเท่าไหร่ส่วนมากก็ออกเท่านั้นแหละ จะ gas type อะไร เอ ที พี บี ที ไม่มีไม่มีผลเลยนะ ไม่มีผลนะครับ จะเป็นออกซิเจนเป็นแอร์ไม่มีผลในกลุ่มของ pressure เพราะ pressure จะแก๊สอะไร pressure มันก็คงที่นะครับ จะแก๊สอะไรก็แล้วแต่ จะเป็น system แบบไหนก็แล้วแต่ pressure มันคงที่ แต่ volume ไม่ใช่ volume มันคิดค่าการขยายตัวของก๊าซนะครับ ก๊าซแต่ละแต่ละชนิดแต่ละชนิดมีค่าการขยายตัวไม่เท่ากัน ฉะนั้นการ cal ในโหมด volume จึงค่อนข้างยากกว่านะครับ ค่อนข้างยากกว่า สิ่งที่เรามาทำกันตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร หนึ่ง volume ไม่ตรง สอง ก็คือว่า peak flow ไม่เจอ peak flow ไม่ตรงด้วยนะครับ เรามาดูนะครับ ตอนนี้ peak flow อยู่ที่ ยี่สิบสี่ ลิตร per minute ที่นั่นอ่านได้เท่าไหร่ พี ไอ เอฟ เท่าไหร่
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ นะครับ
จุดสามเก้า
ผมได้ ยี่สิบสี่ เห็นไหม แต่ถ้าคุณมา cal คุณได้ที่ ยี่สิบสี่ กันไหม
ไม่
เห็นปะแต่ผมทำตรงไปเลย แค่เซตให้มันตรงกันครับ อืมอ่ะตอนพวกคุณมา cal คุณเคยได้ค่า peak flow ตรงไหม ขนาดนี้มาถามผมบอกอาจารย์มันห่างกันมากเลย error มันตกเป็นตกไหมมีคนมาถามเยอะอยู่อะค่า peak flow อะผมก็บอกตกเป็นตก แต่แต่คิดในใจยังไม่ได้สอนไง อืม แต่วันนี้สอนแล้วเนี่ยทำให้ดูเลย เนี่ย peak flow ผมยี่สิบสี่ใช่ไหมได้เท่าไหร่ยี่สิบสี่ตรงกันเนาะ จุดเท่าไหร่ก็ช่างมันเถอะ มันมันคือค่าที่มัน เออ
ห้องแก้
อ่าที่มัน error คือมันก็มีต้องมี
Error นิดหน่อย
error บ้างแหละ มันไม่ต้องเป๊ะหรอกยี่สิบสามก็รับได้อะนะครับ อ่ะทำไมผมถึงทำได้ยี่สิบสี่ หนึ่งผมปรับ rise time ให้เป็นศูนย์ ตัวเนี้ยนะครับมันมี T inspire ไอ T slope เห็นปะ T slope นะครับมันก็เหมือนกับ rise rise time ที่คุณเรียนวันก่อนนะ rise time ที่มันจะทำให้กราฟของ flow เนี่ย
ค่อย
เฉียง ออกไปนะครับการทำให้กราฟของ flow เฉียงไปมันทำให้ flow ตก ฉะนั้นผมต้องทำให้ rise time เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือตรงนี้เป็นศูนย์เลยก็คือไม่มี rise time พูดง่ายๆก็คือชันเลยเป็นสี่เหลี่ยม square meter ฉะนั้นอัตราการคำนวณของ flow ก็คือกว้างคูณยาว ถูกไหม
ๆเอาเป็นสี่เหลี่ยม
พื้นที่พื้นที่
เป็นที่ที่
พื้นที่ของสี่เหลี่ยมอ่ะก็คือกว้างคูณยาวถูกไหมเพราะมันไม่ใช่จัตุรัสนะครับ ใช่ไหมครับไม่ใช่ว่าด้านยกกำลังสองนี่มันไม่ใช่จัตุรัสถ้ามันจัตุรัสก็คือด้านยกกำลังสองใช่ไหมครับ เออ แต่ว่าถ้าเป็นสี่เหลี่ยมที่มันไม่จัตุรัสมากอาจจะเป็นผืนผ้านะครับเนี่ยมันก็ใช้เป็นกว้างคูณยาวธรรมดานะครับฉะนั้นถ้าคุณตั้ง rise time ปั๊บมันไม่ใช่สมการกว้างคูณยาวแล้ว ถูกไหมนะครับฉะนั้นสมการเปลี่ยนผลลัพธ์เปลี่ยน peak flow เพี้ยน โอเค นะครับฉะนั้นมาดูก็ได้ flow pattern นะครับมาดูที่ flow pattern ของผมตั้งเป็น square เห็นไหมครับ ใช้เป็น square เท่านั้นในเวลา cal ถ้าใช้ ramp เมื่อไหร่ peak flow เพี้ยนอีก อืม นะครับนี่คือเทคนิคการ เหมือนที่บอกนะเวลาสอนสอนสอบสอบเทียบเนี่ยมันจะใช้ผมเน้นเชิงเทคนิคเนาะนะครับเพราะว่าทฤษฎีมีให้อ่านอยู่แล้วนะครับ แต่เทคนิคกับทฤษฎีแม่งไม่ไปด้วยกันเสมอไปนะครับเพราะในเล่มทฤษฎีเขาไม่ได้บุรายละเอียดที่ผมบอกถูกไหมเขาแค่บอกว่าตั้งค่าเท่าไหร่อ่านเท่าไหร่ ใช่ไหมครับเขาไม่ได้บอกเลยว่าคุณต้องตั้ง flow เป็น pattern อย่างนี้ต้องตั้ง เอ ที พี เอส D เอ ที พี บี ที พี เอส ตั้งชนิดก๊าซเขาไม่ได้ระบุเลย เขาแค่คุณว่าต้องเตรียมก๊าซต้องมีออกซิเจนต้องมี อะไรก็ว่าไปต้องมีแอร์มีอะไรใช่ไหมครับเขาระบุแค่นั้นในคู่มือใช่ไหมครับคุณไปดูได้เลย
เอีย
แต่ไม่มีระบุอย่างที่ผมพูดเลยนะครับว่า rise time ต้องตั้งเท่าไหร่อะไรเป็นเท่าไหร่การจัดการ พารามิเตอร์ต่างๆเป็นเท่าไหร่นะครับซึ่งตรงนี้สำคัญที่สุดนะครับ ถ้าคุณไม่ตั้งนะครับค่าที่ได้คุณจะไม่มีทางตรงเลยนะครับ โอเค นอกนั้นก็เมื่อตั้งได้อย่างนี้แล้ว คุณก็มี F V T P F
ที่
T Inspire T Inspire ได้ปรับ Inspire ได้ค่า Peak Flow นะครับเครื่องนี้นะครับเฉพาะรุ่นนี้นะแต่รุ่นอื่นก็เป็น Peak Flow เลยตรงๆคุณก็ตั้งไปแล้วก็อ่านได้เลยครับเทียบกันไม่มีแต่สำคัญคือว่าการ ก่อนสอบเทียบ สามข้อเหมือนเดิมคน process เครื่อง คนให้ชัวร์ process คือการทำ leak test ถูกไหมครับ ตอนคุณมาทำ leak test ยังไม่ผ่านเลยอะ ใช่ไหมแล้วคุณก็ skip เพื่อเข้าหน้านี้แล้วก็คุณจะได้ test ได้ใช่ไหม ค่าก็เลยไม่มีทางตรงครับ อืมของอาจารย์เนี่ยอาจารย์เข้ามาเมื่อกี้อาจารย์ test ระบบระบบทั้งหมดผ่านเลย ภายแค่ไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับเพราะว่าเครื่องมันดีอยู่แล้วมันไม่ได้มีปัญหาอะไร นะครับฉะนั้นถ้าเครื่องมันผ่านคุณตั้งค่าตามที่เราบอกระบุตั้งสองเครื่องให้ตรงกัน มันก็จะอ่านตรงกัน แค่นั้นเองครับเทคนิคของอาจารย์นะครับ ซึ่งเวลาอาจารย์พาไปออกหน่วยอาจารย์ก็ไม่สอนให้ทำให้รู้ให้เรียนรู้ไปนะครับผิดพลาดไม่เป็นไรนะครับเพราะสุดท้ายเดี๋ยว report อาจารย์มานั่งจัดการเองแต่ว่าตอน cal สอบ cal cal vent อะผมเซตให้ให้นี่จดใช่ไหมแต่ผมเซตให้เซตให้ก่อนผมเตรียมไว้ทุกอย่างเสร็จปั๊บผมอ่ะต่อที่เหลือคุณทำต่อได้เลยเพราะผมรู้อยู่แล้วว่า ผมวางไอ้พวกเนี้ยให้มันตรงแล้วนะครับ self test แล้วทำ test แล้วทุกอย่างครบหมดแล้วก็เหลือแค่ ให้เขามาตั้งค่าแล้วก็อ่านจดได้เลย ฉะนั้นถ้าการถ้าเราเตรียมเครื่องดีอะลูกเหมือนเอาง่ายๆเหมือนตัว Bennett เจ็ดพันสองร้อยที่เราเรียนอะถ้าเราทำ total test ผ่านอะ มึง cal ยังไงก็ตรงแต่ถ้าทำ total test ไม่ผ่านนะ cal ไงก็เพี้ยน เช็คเช่นเดียวกันเลย นะครับโอเคฉะนั้นตัวนี้นะครับ vent จำไว้นะ ทำ test ให้ผ่านก่อนก่อน cal ฉะนั้นการ cal ไม่ได้ยากยากที่ทำ test ยากที่ process จำไว้นะครับ vent ไม่ได้ยากที่ ตัวเครื่องนี้เลยเครื่องนี้ไม่มีอะไร ต่อ
แล้วก็อ่าน
zero แล้วก็อ่านได้เลยใช่ไหมครับเออ set zero มันแค่นั้นเองแล้วก็ดูฝั่งนี้ตั้งไงถ้าคุณไม่อยากตั้งเครื่องนี้ก็ดูฝั่งนี้ตั้งไงก็ตั้งเครื่องนี้ตรงกัน ใช่ไหมครับตั้งได้นี่ใช่ไหมเออจบละครับแค่นี้เนี่ยเทคนิคการ cal ventilator การ cal ventilator ถามว่าอยากรู้ว่า cal ค่าอะไรบ้างย้อนกลับไปสไลด์ผมที่มันบอกว่า pressure vent ตั้งอะไร volume vent ตั้งอะไรได้บ้างตามนั้นเลยครับพารามิเตอร์ตามนั้นแต่ว่าค่าตั้งเท่าไหร่ตามคู่มือ ว่าสามร้อย หกร้อย แปดร้อยอะไรของคุณอะนะครับ อันนั้นค่าเท่าไหร่อันนั้นผมไม่ ผมไม่ไม่ไม่ลง detail เพราะว่าทำไมที่ผมไม่ลง detail เพราะค่าตรงนี้จะตั้ง cal เท่าไหร่ก็ได้มันไม่มี standard ขอให้เป็นค่าต่ำกลางสูง cover การใช้งาน ค่าจริงเอาเหมือน volume อย่างเงี้ยที่เรามาถึงปั๊บเราจะตั้งสามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยคำถามคือตั้งเท่าไหร่ที่ถูกต้องที่สุด
ไม่มี
ไม่มีครับที่ถูกต้องที่สุดคือมึงต้องถามก่อนผู้ใช้ใช้ย่านไหน ต่ำสุดคนไข้ที่เคยใช้เครื่องนี้ ตั้งเท่าไหร่สูงสุดคนไข้ที่ใช้เครื่องนี้ใช้เท่าไหร่นั่นแหละ เอาสูงกับต่ำสุดแล้วหาตรงกลางจบ ใช่ไหมครับคุณต้องหาตรงนั้นนะครับฉะนั้นค่าแต่ว่าเวลาเขาเซตเขาเซตให้เป็นหลักจำนวนเต็มเช่นเขาบอกสูงสุด หกร้อยห้าสิบต่ำสุดสองร้อยค่ากลางไปสี่ร้อยกว่า สี่ร้อยจุดสอง สี่ร้อยยี่สิบห้าอย่างเงี้ย คำถามคือเรา cal สี่ร้อยยี่สิบห้ามันดูขัดตา cal สี่ร้อยถ้วนได้ไหม
ได้
ได้นะครับ cal ให้สวยหน่อย ต่ำสุดสูงสุดหกร้อยห้าสิบเงี้ย cal ไปเจ็ดร้อยได้ไหม ได้นะครับขยับไปหน่อยก็ได้ครอบคลุมไงแต่แต่ลดมาหกร้อยไม่ได้
ได้
สมมติว่าเขาบอกใช้สูงสุดหกร้อยห้าสิบคุณ cal หกร้อยไม่โอเค แต่ cal เจ็ดร้อยโอเค cover นะครับ ให้ครอบคลุมย่านการใช้งานนะครับ นี่คือหลักการวางย่านการสอบเทียบโดยพื้นฐาน ฉะนั้นย่านการสอบเทียบจึงไม่มี standard ในการตั้งค่า ผมเลยไม่อยากไปเน้นย้ำว่าคุณจะต้องตั้งค่าเท่าไหร่บ้าง infusion pump ก็เหมือนกัน จริงๆก็ไม่มีนะห้าสิบร้อยสองร้อยหรือสามร้อยอ่ะ เป็นค่าที่เราตั้งขึ้นมาเอง จริงๆต้องไปถาม user ต่ำสุดใช้เท่าไหร่ สูงสุดใช้เท่าไหร่ วางให้ครอบคลุมจบนะครับ นี่คือหลักการการวางค่าในการสอบเทียบ สามค่าวางให้ครอบคลุม มีเครื่องเดียวเท่านั้นที่ไม่ได้ทำอย่างนี้ คือเครื่อง
ดิฟิ
อะไรนะ
ดิฟิ
ไม่ใช่ defib
ตัดจี้
ตัดจี้ครับ ถูกต้อง cal ที่ maximum
อ๋อ
ถูกไหมอ่า cal ที่ maximum นะครับ ก็คือ maximum เลย เพราะว่าเราใช้ load ค่าเดียวถูกไหม แล้วก็ cal ที่ maximum ค่าเดียวเลยนะครับ safety ก็ใช้ที่ maximum หมดนะครับ แต่ตอนสอบอาจารย์จะลดลงมานะเพื่อความ safety ของนักศึกษานะ ในในข้อสอบจะลดลงมานะครับ อ่า แต่ว่าถ้าทำชินแล้วจริง ๆ ไม่ได้ยาก ไม่ไม่ได้อันตรายด้วย เพราะว่าถ้าต่อตามอาจารย์ที่สอนไว้อะคุณแทบไม่ได้สัมผัสเครื่องเลย กด start หน้าเครื่องมันก็ run ของมันเอง
กดอย่างเดียว
นะครับ กดอ่านกดอ่านกดอ่านไม่ได้ยากเลยนะครับ ขอแค่มืออย่าไปโดนสายไฟสายไฟเช็คก่อนใช้นิดนึงอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าอาจารย์จะเริ่มซ่อมอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับ เท่าที่อาจารย์ทำได้นะครับ พวกสายฟงสายไฟทำให้มัน safety ที่สุดนะ เท่าที่จะทำได้ ก็สัปดาห์หน้านะครับ อย่าเพิ่งใช้กันรุนแรงล่ะนะครับ ก็เริ่มซ้อมกันได้ตั้งแต่สัปดาห์นี้นะ เด็กๆ เริ่มซ้อมแล้วก็ออกหน่วยสัปดาห์นี้เราอยู่แล้วด้วยนะครับ โอเคนะสำหรับ ventilator มีอะไรสงสัยไหมไม่ยาก cal ตามพารามิเตอร์ที่คุณเซตได้ คุณเซตอะไรได้บ้าง คุณ cal ตามนั้น ค่าที่เราไม่ทำคือ T T slope ไม่ทำเปอร์เซ็นต์ออกซิเจนที่นี่ทำไม่ได้ เพราะว่าเราไม่ได้ต่อแอร์ออกซิเจนไว้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นหน้างานทำถูกไหมอ่าถ้าเป็นหน้างานจริงทำนะครับ เพราะเขามีออกซิเจนต่อ ถาม First ดูก็ได้ อันนี้ผมทำคือที่ผมถาม First ดูได้หมายถึงว่าเขาเคยเห็นจริงๆว่าผมทำถูกไหมผมทำสี่สิบหกสิบแปดสิบร้อยกับยี่สิบเอ็ดผมไม่ทำพอร้อยออกซิเจนร้อยก็คือจ่ายร้อยมาเลยออกซิเจนยี่สิบเอ็ดก็ยี่สิบเอ็ดก็คือปิดออกซิเจนไงก็ใช้แอร์ธรรมดาก็ยี่สิบเอ็ดอยู่แล้วนะครับ มันจะมันจะไปดูทำไมใช่ไหมว่ามันได้ยี่สิบเอ็ดหรือเปล่า เพราะมันก็แค่ปิดระบบ ฉะนั้น ที่เวลาผมไป cal เครื่องอะ cal ออกซิเจน ventilator นะ ถามว่าเป็นมาตรฐานไหมสี่สิบหกสิบแปดสิบคำตอบคือไม่ แต่ว่าในตัวผมเองอะผมมองว่ามันเป็นค่าที่สมเหตุสมผลที่สุดสี่สิบหกสิบแปดสิบเป็นค่าที่ช่วงการใช้งานไหมคำตอบคือจริงๆเขาใช้ตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดถึงร้อยแต่จริงๆการทำงานโดยการทำงานของเครื่องก่อนดิเรามามองการทำงานของเครื่องว่าร้อยอ่ะเขาปิดแอร์เลย ระบบเครื่องอ่ะมันตัดแอร์เลยออกไปฉะนั้นมันก็มันร้อยอยู่แล้วถูกไหมมันไม่มีอะไรต้องต้องดูเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็ร้อยอยู่แล้ว ส่วนตั้งยี่สิบเอ็ดมันก็ตัดออกซิเจนออก มันก็เป็นยี่สิบเอ็ดถูกไหมมันไม่มันไม่ได้บ่งบอกถึงความสามารถในการ mixing ของตัวเครื่องถูกไหมแต่สี่สิบหกสิบแปดสิบอ่ะมันบ่งบอกถึงความสามารถในการ mixing ของเครื่องว่าเฮ้ยคุณตั้งสี่สิบเนี่ยเครื่องมัน mix ได้สี่สิบไหมตั้งหกสิบเครื่องมัน mix ได้สี่สิบหกสิบไหมหรือตั้งแปดสิบเครื่องมัน mix ได้แปดสิบหรือไม่ถูกไหมผมตั้งสามย่านนี้นะครับ ผมเลยให้ cal สามย่านนี้ ซึ่งมันสมเหตุสมผลกว่าที่คุณจะไป cal ยี่สิบเอ็ด หกสิบ แล้วก็ร้อยอย่างเงี้ย น่าเกลียดนะครับ <laughs> น่าเกลียดเลยนะครับ น่าเกลียดเลย ผมกล้าพูดเลยว่าน่าเกลียด เพราะว่ามันไม่สมเหตุสมผล มันไม่ได้บ่งบอก โดยเฉพาะยี่สิบเอ็ดกับร้อยอะมันไม่ได้บ่งบอกความสามารถในการทำงานของเครื่องนะครับ เพราะว่าการเป็นของเนี่ย เนี่ยเส้นนี้ยี่สิบเอ็ดเส้นนี้ร้อยมันจ่ายโดยตรงเลยไง มันไม่ตรงไหนอะมันบ่งบอกได้ไหมว่าเครื่องสมรรถภาพดีไม่ดี บอกไม่ได้เลย แต่ว่าถ้าหกสิบแปดเอ้สี่สิบหกสิบแปดสิบเงี้ย ใช่ ว่าเออไอตัว mixing chamber มันหรือว่าไอตัว piezo ของมันอะเราเรียนแล้วนะ piezo คืออะไรนะ ออกหมดนะ piezo ทำหน้าที่อะไรหนึ่งไปอ่านอ่านไว้หน่อย เดี๋ยวจะมาเฉลยอีกที อ่า ก็เราก็จะรู้ได้นะครับ โอเค pressure vent ก็เหมือนกันนะครับ ก็ ก็ ก็ถ้าทำ volume vent ถ้าตรงๆแล้ว pressure มันก็จะไม่ต่างกันมากนะครับ อืม เมื่อวาน พี อาร์ วี ซี วันก่อนเขาไม่สอนนะ ไม่เห็นมีอะไร พี อาร์ วี ซี นะครับ พี อาร์ วี ซี Pressure Regulated Volume Control จ่าย volume เข้าไปก่อน แล้วดูว่า pressure เท่าไหร่ แล้วดู คือก็ คือหลักการมันไม่มีอะไรนะครับ มันปรับ pressure ให้เหมาะกับ volume ให้เหมาะกับคนไข้ คือสมมติว่าคุณ เนี่ย พี อาร์ วี ซี คุณตั้ง volume สี่ร้อย มันดัน volume สี่ร้อย ไปดูก่อน แล้วมันดูค่า pressure ไปเท่าไหร่ แล้วก็ปรับระดับของ pressure ให้เหมาะกับคนไข้ ไม่ให้เกินสูง สามสิบห้า ไม่นั้นปอดแตกนะครับ มันก็ปรับระดับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ให้ volume ยังได้ pressure ก็ต่ำ เนี่ยเขาเรียกว่า pressure regulated ฉะนั้นในโหมด พี อาร์ วี ซี อ่ะ pressure จะแกว่งไปแกว่งมา เออ แต่ volume คงที่เลย อืม ซึ่งมันก็คล้าย volume control แหละ แต่ว่า volume control มันไม่มี pressure ปรับระดับ pressure สูงไปเท่าไหร่ก็ไม่ไม่สนใจมันอัดอย่างเดียวนะครับ ซึ่งไม่ดี หมอชอบใช้ ฟังก์ชันที่หมอชอบใช้คือ pressure vent ทำไมถึงชอบใช้ เพราะว่า save ปอดคนไข้ที่สุดนะครับ อันนี้ก็ไปดูในทฤษฎีเนาะก็ว่ากัน แต่เอา cal ก่อน การ cal มีแค่นี้เอง ทำได้ไหม ต่อแค่เนี้ย ดู loop การต่อ ตัวนั้นแทบอาจารย์แทบไม่ได้จับเลยเนาะ แค่ที่นี่ อาจารย์ลองตั้งค่าเล่นๆนะ เอา อ๋อไม่ใช่ดิ volume ดิ volume control อยากได้ อันนี้ไปสัก อยากได้ peak flow ไปสัก สามสิบ อ่ะ สามสิบ อ่ะ สามสิบ รอสักห้า beat โดเดียวจะขึ้นถึงสามสิบไหม พอดีเมื่อกี้มันตั้งไปสามสิบสี่ สามสิบป่ะ เห็นไหมทำไมของผมตรงอ่ะ เห็นไหมสามสิบ สามสิบ โอเค จบ มีแค่นี้ เครื่องเวียนง่ายไหม ง่ายนะครับง่าย
ง่ายก็ได้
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 ง่ายก็ได้ ทำไมอาจารย์มาดูดูง่ายใช่ไหม
ตอนทำปุ๊บ
เออตอนทำเองดูยากนะครับ
จาระหน้าพวก ไอ อี ratio
ไอ้ ratio ไม่สามารถไม่ cal อะ ไม่ได้ cal ไม่ได้ cal เพราะมันเป็นค่าที่เราตั้งไม่ได้
ถ้าจะ cal peak flow ก็ต้องปรับ time inspire ใช่ไหม
ใช่ ปรับ time inspire ปรับ rate แล้วปรับ volume ด้วย ปรับ สามตัวถึงได้ A E ratio โอเค มีอะไรเพิ่มเติมไหม ไม่มีเนาะ อาจารย์ก็แคลตรงดี